แอปที่ใช้ ทำอะไรนะ งงมาสิ <laughs> วิธีแอปอัดเสียงนะแอปอัดเสียง มาดูกันเลยครับแอปชื่อว่าไปที่แอปเลย นี่ทีนี้ ปึ๊บ ชื่อแอปเริ่มตรงนี้นะครับ TTS Maker นะเป็นเครื่องมืออะไรครับเนี่ย
เครื่องมือออนไลน์แปลงข้อความเป็นคำพูดฟรี
แปลงข้อความเป็นคำพูดนะ ttsmaker.com นะครับเว็บนี้
ค่ะ
ttsmaker.com โอเคตอนนี้เราเตรียมข้อความที่เราจะ ให้มันพูดแล้วข้อความเราแปล อันนี้เราเขียนบทเนาะเขียนบทเกี่ยวกับ กี่ขั้นตอนนะครับลองดูภาษาไทยข้างบนนี้
5ขั้นตอน
นะ5ขั้นตอนในการสร้างภาพ AI จาก Bing นะครับโอเคเราเขียนภาษาไทยปุ๊บ
คัดลอก
ตอนนี้เราต้องการจะ ให้มันอ่านภาษา
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเราใช้ Google แปลภาษาแปลจากภาษาไทยเป็น
ฝรั่งเศส
ภาษาฝรั่งเศสนะเพราะนั้นเราก็
Copy
คำที่แปลไว้แล้วเอาไปใส่ในช่องของ โปรแกรมแปลงภาษาแอป TT Maker จากนั้น ทำไมต่อคะ
เลือกภาษาค่ะ
อันนี้เราเป็นภาษา
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสโอเค
แล้วก็เลือกเสียง
คนอ่าน
คนอ่าน
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
หนูเลือกผู้ชาย
ผู้ชาย คลิกเลือกไงครับ
ตรงนี้ คลิกเข้าไป
โอเคจะสังเกตตรงไหนครับเวลาเลือกไม่เลือก
เสร็จแล้ว
ใช่ไหมมี checkbox ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่รหัส
จากนั้น ตามที่เครื่องแต่ละเครื่องขึ้นจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเครื่อง
1757 แล้วก็เริ่มการแปล
จากนั้น เริ่มคลิกที่ปุ่มเริ่มการแปลง รอสักครู่ เรียบร้อยแล้ว
ดาวน์โหลดไฟล์
ครับอันนี้ก็จะเราจะได้ไฟล์แล้วนะครับนี่เราปิดเสียงไว้อยู่นี่เป็นภาษารัสเซียเนาะ
ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศส <laughs> โอเคดาวน์โหลดเลยครับ ปึ๊บ
แล้วก็นะ
เราก็อาจจะตั้งชื่อไฟล์หน่อย บท เฮ้ยไปไหนแล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วหลุดไปแล้วปิดไปก่อน
เอาพูดถึงที่ทรงที่
บทภาษาฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย
ก่อน
บทวิดีโอภาษาฝรั่งเศสนะโอเค
อาจารย์อัดได้เลยไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฝรั่งเศส
บันทึก
เดสก์ท็อปบันทึก
เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ ไฟล์เป็นไฟล์คลิปเสียงเนาะ
ค่ะ
พูดภาษาฝรั่งเศส เรามาเล่นดูนะครับเรามาเล่นดู
เป็น MP3